ใครที่ยังไม่ได้เขียนครับ
ผมมาอยู่อาศัยอยู่ที่หมู่สี่ย่านยาวนะก็คือผมเชื่อว่าทุกคนจะคือเหมือนกันคือเราเดือดร้อนที่ที่มาเนี่ยคือว่าเนื่องจากเราคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยในส่วนของกฎหมายเนี่ยเราทำกันเองลำบากเพราะเราไม่ได้เป็นทนายนะเราจำเป็นต้องมีทนายที่ทำเรื่องให้เรากองที่เข้าน่ะ มันมหาศาลถ้าปิดประมาณสามเดือนเนี่ยผมเชื่อว่า อ่านะก็คือตัวนี้ก็คือก็คืออาจารย์แย้งตอนนี้ก็อยู่เรื่องมาแปดกองก็ตอนนี้เจ้าที่ขึ้นมาดูสิบหกครั้งเนี่ย แล้วที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยโรงงานก็ยังทำผิดที่ว่าคือสร้างแม้กระทั่งคณะกรรมการไตรภาคี นะฮะไตรภาคีของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นการข้ออ้างเท่านั้นเองไตรภาคี
มันก็เลยมีกลิ่นเหม็นของโรงงานน้ำตาลเข้ามาแทรกนะทีนี้ทางราชการเขารับร้องเรียนปุ๊บเขาก็แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นก่อน นะครับทางโรงงานก็เข้าไปแก้ไข อพอเข้าไปแก้ไขเนี่ยทางโรงงานเขาก็บอกว่าเขาสามารถจะแก้ไขให้ได้ภายในเจ็ดวัน ถ้าเจ็ดวันไม่สามารถแก้ไขได้เขายินดีปิดโรงงานนะครับยินดีปิดโรงงาน เล็กน้อยแค่ฝุ่นธรรมดาจริงๆแล้ว มันมีผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายของเราเมื่อสูดดมเข้าไปต่างๆเมื่อสูดดมเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยไปสะสมในร่างกายเรา จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะครับมากมายแต่ของเราไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นที่ราชพัสดุเขาก็มาโยนหินถามทางว่าเมื่อเขาสร้างโรงไฟฟ้าแล้วเนี่ยประชาชนจะยอมรับไหมซึ่งเขาก็ยังไม่กล้าลงทุนอะไรมากมาย ถ้าลงทุนมากมายไปปุ๊บเนี่ย ประชาชนชาวรอคานปุ๊บเขาก็ขาดทุน
แค่สีเขียวอยู่ในห้อง
เทศบาลตำบลสามชุก อุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเพราะว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าชนฟ้องเปล่าคดีนี้เป็นศาลปกครองมันฟ้องเอกชนไม่ได้แต่ว่าพอฟ้องคดีไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวศาลจะเรียกเอกชนทั้งสองบริษัทเนี่ยโรงงานน้ำตาลสุพรรณบุรีเนี่ยทิพย์ทิพย์สุวรรณไบโอไบโอโลยีเนี่ยสอบทุกชั้นเรียนพร้อมรายงานให้ชาวบ้านและผู้ฟ้องคดีทราบทุกเดือนหรือทุกครั้ง ภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดตลอดเวลาที่ประกอบการแล้วเราก็ทำจดหมายร้องเรียนไปแล้วเขาก็ไม่ดำเนินการมันก็เป็นเหตุที่ต้องมาอาศัยศาลปกครองในการมีคำสั่งหรือคำพิพากษา